สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 21 ตุลาคม 2564 ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ นักลงทุนที่ถือสถานะ Long Position ลงซื้อขึ้นขายเก็งกำไรระยะสั้นๆในกรอบ มี Stop Loss หากต่ำกว่าแนวรับ นักลงทุนที่ถือสถานะ Short Position แนะนำบริหารพอร์ตสมดุลหากการ rebound ไม่ผ่าน 1,795 เหรียญถึง 1,800 เหรียญ ให้ Follow Short ระยะสั้นๆ สำหรับแนวรับที่ 1 ในวันนี้ 1,770 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,765 เหรียญ แนวต้านที่ 1 1,795 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 1,805 เหรียญ ทิศทางราคาทองคำวันนี้ ราคาทองคำเมื่อวานนี้ปรับตัวสูงขึ้น ท่ามกลางความวิตกกังวลในเรื่องเงินเฟ้อ โดยที่ราคาทองคำยืนเหนือ 1,780 เหรียญอีกครั้งหนึ่ง โดยราคามีการแกว่งตัวบริเวณใกล้เคียงเส้นค่าเฉลี่ยระยะยาวที่ระดับ 1,785 เหรียญ และเช้านี้อยู่ที่ 1,786 ถึง 1,787 เหรียญโดยประมาณ โดยภาพรวมไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญ และภาพรวมดูตัวเลขค่อนข้างทรงตัวจาก Existing Home Sale ที่ยังใกล้เคียงเดิม และตลาดไม่มีปัจจัยใหม่หนุนนำ ขณะที่สมาชิกเฟดยังมีมุมมองที่จะทำ Tapering QE และตลาดเริ่มคิดว่าน่าจะเป็นการรับรู้เรื่องดังกล่าวไปแล้ว ด้านดัชนีดอลลาร์ยังอ่อนค่าต่อเนื่องหลังหลุด 94 จุดลงมา ท่ามกลางเงินบาทที่ยังแข็งค่าจากความพยายามที่รัฐบาลไทยต้องการเปิดประเทศ และจะเห็นได้ถึงการทรงตัวในกรอบระหว่าง 300 ขอโทษค่ะ 33.10 ถึง 33.40 บาทต่อดอลลาร์ วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำยังเคลื่อนตัวในกรอบ sideway และพยายามทดสอบแนวต้านระยะกลางและระยะยาวที่ 1,785 เหรียญ และหากทะลุทองคำทะลุ 1,790 เหรียญได้ จะเห็นได้ว่าราคาทองคำมีโอกาสเป็นขาขึ้นได้ ทั้งนี้ต้องดูปริมาณการซื้อขายและแรงหนุนที่จะทำเข้ามาอย่างต่อเนื่องในตลาด วันนี้คาดว่าราคาทองคำจะเคลื่อนไหวในลักษณะ sideway up มีแนวรับ 1,770 เหรียญ และแนวต้าน 1,707 ขอโทษค่ะ และแนวต้าน 1,795 เหรียญ ด้าน Gold Online Futures และ COMEX Gold จะมีแนวรับ 1,773 เหรียญ และแนวต้าน 1,796 เหรียญ ในส่วนของทองคำไทยคาดว่าจะเปิด 150 บาทต่อบาททองคำ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ